ทีละแถว แถวหน้ากระดานนะคะ ท่านเจ้าภาพโบสัญลักษณ์สีเขียวนะคะ แถวแรกที่นั่งอยู่อาสนะแถวแรกนะคะ ค่ะ เมื่อยืนขึ้นแล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญได้แปรแถวไปยืนที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์นะคะ ซึ่งจะมีจุดสติกเกอร์สีเหลืองอยู่ทางด้านหน้านะคะ แปรแถวเข้าแนวกลางได้เลยนะคะ
และสำหรับการถวายพระไตรของคณะท่านเจ้าภาพนะครับ ขอให้รอฟังเสียงสัญญาณจากพิธีกรก่อนนะครับ จากนั้นจึงค่อยถวายโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โอ้ย น่าปลื้มใจจริงๆ นะคะ วันนี้เนี่ยยอดนักสร้างบารมีนะมากันเยอะมากๆ เลยนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ กับสามเณรทั้ง 16 รูป ที่ผ่านการฝึกฝนอบรมตนเองมายาวนานทีเดียวนะคะ และวันนี้ก็จะได้ยกฐานะขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยนะคะ
ในช่วงนี้นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ จรดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นะครับ ประคับประคองดวงใจดวงนี้ของเราให้แช่มชื่นเบิกบาน เป็นภาชนะในการรองรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นอย่างตลอดต่อเนื่องนะครับ ส่วนพวกเราสาธุชนนะครับ เรียนเชิญทุกท่านปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จจากการอนุโมทนาบุญ เดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันสาธุโดยพร้อม เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพแถวที่ 1 ถวายพระไตรแด่สามเณรในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ
สา
ธุ เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพแถวที่ 1 นะครับ กลับเข้านั่งประจำพื้นที่นะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายพระไตรนะครับ ของท่านเจ้าภาพแถวที่ 2 ครับ เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพแถวที่ 2 ถวายพระไตรแด่สามเณรในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ สาธุ เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพแถวที่ 2 นะครับ กลับเข้านั่งประจำพื้นที่นะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายพระไตรของท่านเจ้าภาพแถวที่ 3 นะครับ ขอให้ท่านเจ้าภาพแถวที่ 3 นะครับ รอฟังเสียงสัญญาณจากพิธีกรก่อนนะครับ จึงค่อยถวายพระไตรโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ เรียนเชิญก้าวเข้ามาที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์เลยนะครับ
ยืนให้ตรงกับจุดสติกเกอร์สีเหลืองนะคะ
เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพถวายพระไตรในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ
สา
ธุ ในลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการถวายผ้าไตรนะครับของท่านเจ้าภาพแถวที่ 4 ครับ
ซึ่งแถวที่ 4 นะคะก็มีทั้งคณาจารย์นะคะที่ได้มาร่วมถวายความรู้แด่สามเณรสถาบันธรรมชัยนะคะตลอดจนผู้มีบุญที่ได้มาสนับสนุนนะคะได้มาถวายปัจจัยถวายน้ำปานะอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะวันนี้ก็ได้มาร่วมอนุโมทนากับสามเณรด้วยนะคะ
เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพนะครับ แถวที่ 4 นะครับ กลับนั่งประจำพื้นที่แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการถวายพระไตรของแถวที่ 5 นะครับ
ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะคะได้ก้าวขึ้นไปประจำตรงจุดสติกเกอร์สีเหลืองนะคะ
เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพแถวที่ 4 นะครับ ถวายพระไตรในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ สา
สาธ
ธุ
ุ
ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการถวายผ้าไตรนะครับของท่านเจ้าภาพแถวที่ 5 นะครับ ซึ่งแถวที่ 5 นี้นะครับก็เป็นท่านเจ้าภาพที่อยู่บริเวณพรมแดงแนวกลางนะครับ หลังจากที่ท่านเจ้าภาพแถวที่ 4 ได้ถวายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้กลับเข้านั่งประจำพื้นที่นะครับและเรียนถวายผ้าไตรในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ สาธุ หลังจากที่แถวที่ 5 ถวายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้กลับเข้านั่งประจำพื้นที่นะครับลำดับต่อไปจะเป็นการถวายผ้าไตรของท่านเจ้าภาพแถวที่ 6 นะครับ
ค่ะแถว สั่งสมบุญใหญ่ในวันนี้กัน
ครับผม เรียนเชิญท่านเจ้าภาพแถวที่ 6 ถวายผ้าไตรในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
สาธ
สา ธุ
ุ
ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการถวายผ้าไตรนะครับของท่านเจ้าภาพแถวที่ 7 ครับ
ค่ะ
ถวายผ้าไตรนะครับของท่านเจ้าภาพแถวที่ 8 ครับ
ค่ะแถวถัดไปนะคะขอให้ยืนให้ตรงกับจุดสติกเกอร์สีฟ้านะคะ
เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพแถวที่ 8 นะครับได้ขึ้นมาประจำที่จุดสติกเกอร์สีเหลืองในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ สำหรับการถวายพระเช่นเคยนะครับขอให้รอฟังเสียงสัญญาณจากพิธีกรก่อนจึงค่อยถวายโดยพร้อมเพรียงกัน ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถวายผ้าไตรนะครับของท่านเจ้าภาพแถวที่ 9
สาธุ ไปถวายต่อเนื่องได้เลยนะคะ
ครับ ถึงเวลาสว่างแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถถวายได้ทันทีทันใดเลยนะครับ ให้ต่อแถวนะครับให้เรียบร้อยนะครับ รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธอันงดงามนะครับ แล้วก็ถวายผ้าไตรด้วยความปลื้มปีติใจ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พวกเราจะได้รับฟังสัมโมทนียกถาอันทรงคุณค่าจากผู้แทนสามเณรนะครับ ที่ในวันนี้ท่านจะได้กล่าวสัมโมทนียกถา แล้วก็นำคณะสามเณรให้พรเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับ สำหรับการอุปสมบทในครั้งนี้นะครับ สามเณรทุกรูปจะได้เข้ารับการอุปสมบท ณ พัทธสีมาของวัดราชโอรสารามนะครับ กรุงเทพมหานคร ซึ่งก็ได้รับความเมตตานะครับ จากพระอุปัชฌาย์นั่นก็คือพระเดชพระคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์นะครับ ที่ท่านได้ให้ความเมตตามาเป็นพระอุปัชฌาย์ในวันนี้ครับ
โอ้ นี่นะต่อเนื่องนะคะ มากันเป็นสายเลยนะคะ โอ้โห พวกเราก็ล้วนแต่มีสายบุญนะคะ
ครับ
สายบุญเดียวกันค่ะ แล้วก็เชื่อมสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับสามเณรเตรียมบวชทั้ง 16 รูปนะคะ ซึ่งท่านก็จะได้ไปเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดราชโอรสนะคะ
ครับผม ดังนั้นให้พวกเรานะครับ ประคองใจของเราให้ผ่องใสนะครับ ให้ใจของเรามีแต่ความแช่มชื่นเบิกบาน ความปีติใจเกิดขึ้นครั้งใดเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถนำใจของเรา
ให้พวกเรายอดนักสร้างบารมีได้ฟังกันแบบปลื้มๆ นะคะ ตอนนี้ท่านใดถวายเสร็จแล้ว เรียนเชิญกลับเข้าหาพื้นที่นั่งได้เลยนะคะ
ผมสำหรับผู้แทนสามเณรนะครับ ที่จะได้กล่าวสัมโมทนียกถานะครับ นั่นก็คือสามเณรกันทรากร เคนชัยวงศ์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านใดนะครับได้ดูนะครับ ได้รับชมรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทางช่อง GBN นะครับ Global Buddhist Network นะครับ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาท่านเป็นอย่างดีนะครับ เมื่อวันก่อนท่านเพิ่งได้มีโอกาสลงนะครับในการเทศน์นะครับที่โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะครับ เดี๋ยวเราจะได้รับฟังสัมโมทนียกถาจากท่านเป็นลำดับต่อไปครับ
เดินหนึ่งรอบ เดินหนึ่งรอบ
สำหรับสามเณรกันทร
ธรรม และก็ถวายไทยธรรมให้กับสามเณรทั้ง 16 รูปนะ ที่จะเข้ารับการอุปสมบทในโครงการสามเณรเตรียมสถาบันธรรมชัยรุ่นที่ 14 ในปีนี้ ปลื้มกันไหมเอ่ย
ปลื้มครับ
ซึ่งเราก็ต้องรักษาความปลื้มให้ได้ทั้ง 3 ขณะนะ หลักวิชาว่าไว้ก่อนทำนะ ขณะทำ แล้วก็หลังจากทำไปแล้ว ให้เรารักษาใจของเราให้ใสนะ บุญกุศลตรงนี้เนี่ยก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ มีสิริ